ผ่านมาสองยกนะครับฝ่ายแดงมาลัยทองน้ำเงินเอ็กตร้า
ครับผมอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และทางแอนตาซินนะครับยังได้มีรางวัลพิเศษมอบให้ครับกับนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมอบรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปทันที สามหมื่น บาทครับกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
อ่ะมาดูครับมาดูครับรุ่นใหม่ๆแหมตีเข่ากันแรงมากๆครับมุมแดงลูกศิษย์ของเสี่ยชายสุโขทัยอ่ะน้ำเงินลูกศิษย์ของเสี่ยอึ่งอุบลมามาตีกันอย่างเดียวครับ
นี่เลยครับวันนี้นะครับสจต้องปราจีนนี่ไม่ได้มาแต่ว่าดูอยู่ที่ปราจีน แล้วก็มีแน่สิทธิ์เซยนี่นี่ลูกของกงเซย เป็นเซียนที่อัธยาศัยน่ารักตลอดดูรายการไม่เคยมาดูที่นี่ไม่เคยขาดโอ้ตีสวยตีสวย เสียไปเสียไปเสียไป ล็อกไว้ตีไป โอ้โห มาลากมาเลยอืมแข็งแรงแข็งแรงน้ำเงินเอาแข็งแรงเดิน
อืมนี่ครับ อ่าโอ้โหนี่นักลงทุนอีกคนหนึ่งครับเอ็กซ์ต้าเอ็กซ์ต้ามาลูกศิษย์พี่อึ่งอุบล มาแต่ดูครับมาจับ มาจับดูครับโอ้โหดู มา อาจารย์สมพรบอกมันติดเชือกไปนิดนึงออกมาก่อนออกมาก่อน
รุ่นใหม่ๆนี่ชกกันสนุกนะครับไม่ต้องไปคุมไม่ต้องไปดูเชิงครับอ่าเขาบอกว่าเหนื่อยยากแล้วก็หายไวโอ้โหโดนซ้ายครับมาโดนมาลัยทองหัวซ้ายไปอ้าวในยัดเข้าไปครับเอ็กตร้ามามาสงครามเข่าเข่าไหนจะแน่กว่ากันมาแกตีตีกันไม่หยุดเลยครับ
ลุ้นลุ้นเลยเอาตีไปตีมาตีไปตีมาตีไป น้ำเงินเอ็กตร้าฝ่ายแดงมาลัยทองเอาเอ็กตร้าอยู่ตัวนอกตีไปกรรมการแยก ลุ้นต่อ ฝ่ายแดงมาลัยทองน้ำเงินเอ็กตร้าเอ็กตร้าย่องมาเอามาลัยทองเตะไว้เตะเตะสามดอกเอ็กตร้าต่อยลำตัวไหนเสียบไป ตีเข่าขวา โยกมาโยกมาเสียบเข่าซ้ายโอ้โหในแกคีบและคีบแข็งเอ็กตร้า ตีเข่าขวาโอ้มาลัยทองอย่ารออย่าโอ้ตีได้ทีหนึ่งโอ้ตีทะลุเหมือนกันนะครับวัดดวงเลยคู่นี้
โอ้โหดูครับ ว่าก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆภาคอีสานด้วยกันละครับเอ้ามาเมื่อกี้โดนซึมไปนิดนึงซึมไปนิดนึงเอ็กซ์ต้ามาโอ้แต่ว่าตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วยัดโอ้โหต่างคนต่างยัดต่างคนต่างเสียบดูครับแหมในจัดจ้านทั้งคู่
ไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับมาลัยทองกับเอ็กตร้าครับโอ้ถ้าไม่ได้ถ่ายทอดทีวีมาเสียเสียดายแทนครับเอาปลายปลายยกมาอีกชุดหนึ่งขวางไว้ขวางไว้มาตีเข่าซ้ายครับเอ็กตร้าครับหมดยกที่สามครับ
ชีระรัตนวงศ์แล้วก็นมวยที่แตกเข็มละห้าร้อยบาทจากอาตาซินด้วยแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
ครับอ่ะต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายด้วยนะครับนี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับโอ้แล้วก็นี่ครับ All New Mitsubishi Triton นะครับนี่ครับอ่ะตามกันต่อเลยครับยกเดือดยกเดือดโอ้โหสงครามเข่าคุณน็อต
อ่ะมันต้องมันต้องแบบนี้ครับรุ่นใหม่ในสายงาน PETCHYINDEE ครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าติดตามผลงานทั้งคู่ครับมุมแดงอยู่กับเสียชายชอห้าพยัคฆ์แหมยี่ห้อนี้หายห่วงมาลัยทองชอห้าพยัคฆ์เอาน้ำเงินอยู่กับเสียอึงเอ็กตร้าอ่ะแหมมันมันตีแล้วมันใกล้เชือกโหนไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
แดงมาลัยทองน้ำเงินเอ็กตร้า มาโอ้โหโอ้โห แตกไม่แตกเนี่ย แตกไม่แตกทำท่าจะเละทำท่าจะเละเอาล็อกไว้เมื่อมันมันขนาดนี้นี่แหละครับ นี่แหละทูฟยูนะครับมวยมันให้ท่านได้ชมอย่างนี้เลยเอา เสียบไป น้ำเงินเอ็กตร้า มาลัยทองแดงน้ำเงินเอ็กตร้า ฟันมา มาลัยทองเอ็กโอ้โหมาลัยทองก็เสียบได้ถอยตัวเสียบไปเอ็กตร้ามามาลัยทองไป เอ็กตร้ามามาลัยทองไป เอ็กตร้ามาลัยทองโอ้ไม่รู้ว่า ขึ้นลงกี่ตลบ เดินอีก เอ็กตร้าเดินชน เอาเสียบไปเอ็กตร้ามาลัยทอง เสียบลูกแล้วตีไป
โอ้โหดูครับ มาตอนนี้ มาเลือดเปลอะเปื้อนไปด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้โหแต่ว่าน่ะไม่ยีละไม่ยีละดูครับ มาค่ะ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 เสียบไปเอ็กซ์ต้าเอ็กซ์ต้ามาลายทองโต้มาติดมุมแกะออกมาก่อนครับ
อ่ะโอ้โหไม่รู้งัดมากี่ก๊อกต่อกี่ก๊อกแล้วนะครับอ่ะมาฟันไปเสียชายฟันไปเสียอึ่งบวกหมัดเอามาละเลงเลือดกันแล้วมาวงในคีบเอ็กตร้าเออมายัดเข้าไปคีบมายัดเข้าไปเอาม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 าอีกก๊อกหนึ่งแล้วครับ
แม่ถ้าไม่ไม่ได้มาไม่ได้ถ่ายนี่เสียดายแย่เลยอ่ะโอ้โห มวยมันอย่างนี้นะครับบุกอีก เดิน เอ็กตร้าบุกมา โอ้ต่อยมาซ้ายไปมาลัยทองกดมาแทงไป ได้โอกาสแทงคืนแทงคืนโอ้ชี้ไปชี้มาชี้มาชี้ไปปลายยกเลยนะครับเอ้าโอ้ยเลือดโอ้เด็กอะไรเนี่ยไม่กลัวเลยนะครับ โอ้โหแตกเยอะด้วยไม่รู้ว่าแตกเยอะไม่เยอะไม่รู้แต่ว่าเลือดเยอะเลือดเยอะเอ้าเสียบไป เอ็กตร้าไปโดนคาลูกนี้สี่ อีกนิดเดียวใกล้จะหมดยกที่สี่เดินอีก เอาหมดยกหมดยกที่สี่โอ้โหน่ารักมากเลย
เล็กๆนะครับแถวหน้าเลยนะครับมาลัยทองชห้าพยัคฆ์กับเอ็กตร้าอึงอุบล อ่ะร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับอ่ะล่าสุดโปรโมเตอร์ผู้จัดของเราเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์แม่วันนี้ติดภารกิจแต่ว่าประกาศอัดฉีดมาแล้วครับให้ทั้งคู่คน หนึ่งหมื่น บาทมามาเสียบกันยกสุดท้ายครับ
กระชากล้มเลยกระชากล้มเลย มาลัยทองแดงน้ำเงินเอ็กตร้า เอา โมโหแล้วเอ็กตร้าเอ็กตร้ามาลัยทองเอ็กตร้ามาลัยทอง เอาเอาเอ็กตร้ามา นี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทอาชีพมาด้วยเลยนะเอา มาตาม เสียงเลยเอ้าขยับอีกโอ้ซ้ายสวยสองดอกไฟแดงมาลัยทองน้ำเงินเอ็กตร้าตีไหมตีไหมเอ้าตีหนึ่งตีสอง ตีสามเอ้าคืนหนึ่ง มา ขยันขยัน ต้องเดินตลอดน้ำเงินยกนี้ไฟแดงเอ็กตร้าชนอีก
อืมนี่ ชื่อเอ็กต้าชื่อเอ็กต้ามันต้องพิเศษพิเศษโอ้โหดู ว่านัวเนียนัวเนียชุนละมุนกันอยู่ครับตอนนี้มาแกะออกมาก่อน
อ๋อน่าชื่นชมครับน่าชื่นชมครับคู่นี้แหมโดนซ้ายไปสองตีนนะครับมาลัยทองแหมเบิ้ลแข้งซ้ายสวยครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิยังเหลืออีกเยอะครับอยู่ที่ว่าเวลาที่เหลือใครจะทำได้นะหมิง
แม่เด็กน่ารักทั้งคู่เลยนะครับโอ้โหต่อยสนุก เอานายอ้าวแม่กันกันอีกกันได้ด้วยไม่รู้ว่ายังยังเหลือเวลาตั้งนาทีเศษเศษอะไรๆก็เกิดได้ไฟแดงมาลัยทองน้ำเงินเอ็กตร้าเอ็กตร้าชนอีก โอ้โหเด็กอะไรดูดิโอ้โหเลือดเต็มหน้าเต็มตาแต่ว่าใจอะไรเนี่ยหัวใจนี่โคตรสุดๆเลยทีเดียวนะครับสุดยอดจริงๆโอ้ตามภาษามวยที่เขาเรียกอะไรนะโอ้โหหัวใจนี่เพชรฆาตจริงๆเดินตลอดเอ้าเอ็กตร้าเอ้าตีได้แล้วเอ้าตีไปมาลัยทองเสียบมา เอ็กตร้าเลือดโกรกแต่เฉยเลยอ่ะ เด็กอะไรโอ้โหหัวใจนี่พันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เอาเดินอีก มาลัยทองไม่ปะทะแล้วสายไปเอาหมัดมาเอ็กตร้าเลือดเปรอะไปด้วยกันแล้วเอ้าออกข้างนิดนึงเอ็กตร้าตีไปเสียบไปมาลัยทอง มา
อืมอื้อหื
นิดนึง
แต่ว่านี่ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับแต่ว่ารางวัลพิเศษจากโปรโมเตอร์ผู้จัดคุณณัฐเดชนี่มอบให้แล้วครับคู่นี้คนละ หนึ่งหมื่น บาทครับโอ้โหหมิง
โอ้โหในเรื่องในเรื่องหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงหัวใจไม่ต้องห่วงเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช
สุดๆเลยนะครับโอ้โหคู่นี้ ดูทรงแล้วไม่ได้จบแค่ไฟเดียวครับอ้าวยังเดินอยู่ยังเดินอยู่เอ็กตร้าได้หัวใจของเสียอึงมาเอาไปยัดไปมาเสียบมาว่า ไม่มีของฟรีครับไม่มีใครยอมใครครับ
อีกนิดนึงอีกไม่กี่วิ เหลือสี่สามสองหนึ่งหมดยกสุดท้ายนะครับโอ้โห สุดๆจริงๆนี่นี่ภาพน่ารักมากเลย ทั้งทั้งที่เลือดมีเต็มหน้าผากเลยนะครับโอ้โห ทั้งมาลัยทองชห้าพยัคฆ์แล้วก็เอ็กตร้าอึ่งอุบลนะครับเด็กๆโอ้โหต่อยน่ารักแล้วก็มันด้วยนะ แล้วก็ยังไม่รู้หมู่ได้จ่าด้วยนะครับอ้าว นับใบที่สอง แล้วก็ข้ามมาใบสุดท้าย ไปไหน กรรมการไปไหน เอียงไหน ไปที่ฝ่ายแดงนะครับไปที่ฝ่ายแดงนะครับมาลัยทองชห้าพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะเอ็กตร้าอึ่งอุบลโอ้โหดูดิเลือด ทั้งคู่เลยเฮียตีนะครับเฮียตีของเรานี่ PETCHYINDEE
อ่ะเป็นตัวแทนหนุ่มโบ๊ทครับ
มอบ เออหนุ่มหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์
ครับ
ให้เฮียตีเป็นตัวแทน
ครับคนละ หนึ่งหมื่นบาทครับว่าคู่นี้
โอ้คนละหนึ่งหมื่นบาทเลยทีเดียวสุดยอดเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูภาคสองเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วครับทีมงานทุกคนขอขอบคุณและสวัสดีครับ